มนุษย์เป็นสัตว์กินพืชหรือกินเนื้อกันแน่คะ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่รายการถามข้ามขอบครับผม
สวัสดีค่ะ
รายการที่เราจะหยิบเอาคำถามเด็ดๆนะครับ บางทีก็เป็นประเด็นร้อนที่เถียงกันไม่จบ บางทีก็เป็นเรื่องแปลกๆ ที่เราอาจจะไม่เคยคิดมาก่อน มาชวนคุยกันให้ได้ความคิดใหม่ๆ กลับไป
ค่ะ
พบกันได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 11 โมงตรงนะครับ ทางช่องเล่าโลกเร้นลับครับ
สำหรับวันนี้เรามีคำถามที่น่าจะคลาสสิกมากเลยนะคะ
คลาสสิกมาก แต่ก็ยังเถียงกันอยู่
ใช่ค่ะ เถียงกันไม่จบสักที
คำถามที่ว่าก็คือ มนุษย์เราเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นสัตว์กินพืชหรือสัตว์กินเนื้อกันแน่
โอ้โห
แค่ฟังคำถามก็รู้สึกเลยนะว่า มันแบ่งข้างกันชัดมาก
แบ่งทีมเลยค่ะ
ฝั่งหนึ่งก็บอกว่า เฮ้ย เราเกิดมาเพื่อล่า อีกฝั่งก็สวนทันที ไม่จริง ร่างกายเราเนี่ยสร้างมาเพื่อกินพืชต่างหาก
มันเป็นประเด็นที่ คือมันลึกกว่าแค่การเลือกกินอาหารบนโต๊ะนะคะ แต่มันคือการย้อนกลับไปถามถึงตัวตนของเราเลย รากเหง้าทางวิวัฒนาการของเรา
ฝั่งที่บอกว่ามนุษย์คือนักล่าที่เกิดมาเพื่อกินเนื้อ ไอเดียนี้มันมีหลักฐานอะไรมาสนับสนุนบ้างครับ
ถ้าเรามองแค่ร่างกายภายนอกของเราเองเนี่ยนะคะ จะเห็นร่องรอยของความเป็นนักล่าอยู่หลายจุดเลย ที่ชัดที่สุดก็คงจะเป็นฟันเคี้ยวของเรานี่แหละค่ะ
ฟันเขี้ยวสี่ซี่ตรงมุมปากนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่เอาจริง ๆ นะ เขี้ยวเรามันก็ไม่ได้แหลมเปียบเหมือนของเสือหรือหมาป่านะ มันจะนับเป็นหลักฐานที่แข็งแรงได้จริง ๆ เหรอครับ
คือแม้ว่ามันจะไม่แหลมยาวเท่าสัตว์นักล่าตัวท็อปๆนะคะ แต่ถ้าเราดูจากตำแหน่งของมันเนี่ย หน้าที่หลักของมันถูกออกแบบมาเพื่อการฉีก
อ๋อ
และจับยึดโดยเฉพาะเลย ซึ่งเป็นหน้าที่ที่จำเป็นมากสำหรับการกินเนื้อไม่ใช่สำหรับการบดเคี้ยวผักผลไม้เลย
คือหน้าที่มันเฉพาะทางมาก
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่วิวัฒนาการให้มาติดตัวเราไว้
โอเค พอเข้าใจได้ว่ามันคือเครื่องมือเวอร์ชันมนุษย์ และนอกจากฟันล่ะครับ มีอะไรในร่างกายเราอีกที่มันตะโกนออกมาว่าฉันเป็นพวกกินเนื้อ
มีค่ะ และเป็นส่วนที่สำคัญมากด้วยนั่นก็คือกระเพาะอาหารของเรานี่เอง
กระเพาะอาหาร
ค่ะ คือในกระเพาะของมนุษย์เราเนี่ยมีความเป็นกรดที่สูงมากๆเลยนะคะ ค่า pH อยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 3
โอ้
ซึ่งมันเข้มข้นในระดับที่แบบใกล้เคียงกับสัตว์กินซากอย่างไฮยีน่าเลยนะ
โหกรดขนาดนั้นเลยเหรอครับ มันรุนแรงขนาดนั้นไปเพื่ออะไรอ่ะ
หลักๆ เลยก็คือเพื่อย่อยโปรตีนก้อนใหญ่ๆ จากเนื้อสัตว์ให้มันแตกตัว
ครับ
และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือมันทำหน้าที่เหมือนปราการด่านสุดท้าย
ยังไงครับ
คือในสมัยก่อนที่เรายังไม่มีตู้เย็นเนาะ เนื้อที่ล่ามาได้อาจจะไม่ได้สดใหม่เสมอไป
อืม
กรดที่แรงขนาดนี้เลยจำเป็นอย่างยิ่งในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หรือพยาธิที่อันตรายที่อาจจะปนเปื้อนมา
อ๋อ
เหมือนเรามีระบบฆ่าเชื้อโรคส่วนตัวอยู่ในท้องเลยค่ะ
นึกภาพตามแล้วขนลุกเลยฮะ แสดงว่าบรรพบุรุษเราคงกินอะไรที่เสี่ยงน่าดู
ใช่ค่ะ
แล้วหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีอะไรที่ชี้ไปทางนั้นบ้างไหมครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ มีการค้นพบฟอสซิลของมนุษย์ยุคแรกๆ อย่าง Homo habilis ที่อายุมากกว่า 2 ล้านปี
อือหือ
อยู่กับเครื่องมือหินที่ตั้งใจทำขึ้น และที่เด็ดที่สุดคือ บนกระดูกสัตว์ที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ มีร่องรอยการถูกขูด ถูกแล่ด้วยเครื่องมือหินพวกนี้เต็มไปหมดเลย
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วภาพมันชัดมากเลยนะ หลักฐานมันแน่นซะจนเหมือนจะปิดคดีได้เลยนะว่าเราเป็นนักล่าเต็มตัว หรือว่ามันยังไม่จบแค่นั้น
<laughs> และนั่นคือความสนุกของเรื่องนี้ เพราะถ้าเราพลิกเหรียญมาดูอีกด้าน หลักฐานของฝั่งที่บอกว่ามนุษย์เหมาะกับการกินพืช มันก็น่าทึ่งและหนักแน่นไม่แพ้กันเลย
มาเลย ผมอยากฟังอีกมุมหนึ่งแล้ว กับฝั่งที่บอกว่าจริง ๆ แล้วร่างกายเราถูกออกแบบมาเพื่อกินพืชเป็นหลักต่างหากเขาเอาอะไรมาสู้กับหลักฐานเมื่อกี้บ้างครับ
เขาไม่ได้มองไปที่ไหนไกลเลยค่ะ เขามองไปที่อวัยวะข้างๆฟันเคี้ยวนั่นแหละ
ฮะ
นั่นก็คือฟันกรามของเราค่ะ
ฟันกราม
ถ้าเราลองใช้ลิ้นสัมผัสดูนะคะ จะเห็นว่าฟันกรามของมนุษย์เราจะแบนๆ กว้างๆ มีร่องเยอะๆ
จริงด้วย
ซึ่งลักษณะแบบนี้มันเหมาะสุดๆ กับการบดเคี้ยวเมล็ดธัญพืช ถั่ว หรือเส้นใยพืชที่ต้องการแรงบดมหาศาล ไม่ได้แหลมคมเหมือนฟันกรามของสัตว์กินเนื้อที่ใช้สำหรับตัดกระดูกเลย
เนอะจริงด้วยฮะ ฟันเราเหมือนมีสองทีมอยู่ในปากเดียวเลย
ใช่ค่ะ
ทีมข้างหน้าเอาไว้ฉีก ทีมข้างหลังเอาไว้บดทำงานคนละหน้าที่กันชัดเจน แล้วระบบย่อยอาหารล่ะครับ มีอะไรที่ดูเป็นมิตรกับพืชบ้างไหม
โดยเฉลี่ยแล้วลำไส้ของมนุษย์จะยาวกว่าความสูงของลำตัวประมาณ 6 เท่า
6 เท่า
ซึ่งสัดส่วนนี้ใกล้เคียงกับสัตว์กินพืชอย่างลิงชิมแปนซีมากเลยนะคะ เหตุผลก็เพราะว่าการย่อยและดูดซึมสารอาหารจากพืช มันซับซ้อนและใช้เวลานาน
ครับ
ลำไส้ที่ยาวก็เหมือนให้เวลาพืชได้เดินทางช้าๆ เพื่อให้ร่างกายดูดซึมคุณค่าได้เต็มที่
แล้วของสัตว์กินเนื้อล่ะครับ
ตรงกันข้ามเลยค่ะ สัตว์กินเนื้อแท้ๆ อย่างสิงโตหรือเสือจะมีลำไส้สั้นมากเมื่อเทียบกับลำตัว
อ้าว
เพราะว่าเนื้อสัตว์มันเน่าเสียง่าย ร่างกายเลยต้องมีระบบแบบท่อด่วน รีบย่อยแล้วก็รีบขับกากออกไปให้เร็วที่สุด
อ๋อ
การที่ลำไส้เรายาวขนาดนี้ มันจึงขัดกับหลักการของสัตว์กินเนื้ออย่างสิ้นเชิงเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก เหมือนร่างกายเราถูกสร้างมาให้ค่อยๆละเมียดละไมกับการย่อยพืชมากกว่าสินะครับ
ถูกต้องค่ะ และยังมีอีกหนึ่งหลักฐานที่อยู่ในปากเราตลอดเวลา ก็คือน้ำลายของเรานี่แหละค่ะ
น้ำลาย
ค่ะ ในน้ำลายของมนุษย์จะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าอะไมเลสซึ่งจะเริ่มย่อยแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตตั้งแต่คำแรกที่เราเคี้ยวเลย
อ๋อ ย่อยตั้งแต่ในปาก
ใช่ค่ะ นี่เป็นคุณสมบัติพิเศษของสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารหลัก ซึ่งเราจะไม่เจอเอนไซม์นี้ในน้ำลายของสัตว์กินเนื้อตัวจริงอย่างหมาป่าหรือแมวเด็ดขาด
โอ้โห ข้อมูลฝั่งนี้ก็หนักแน่นไม่แพ้กันเลยนะ กลายเป็นว่าตอนนี้ผมเริ่มสับสนแล้ว ตกลงเราเป็นใครกันแน่ นักล่าที่วิวัฒนาการมาเพื่อกินเนื้อ หรือจริง ๆ เราเป็นสัตว์รักสงบที่กินพืชเป็นหลักกันแน่ครับ มันมีคำตอบที่แท้จริงไหมเนี่ย
มีสิคะ และนี่คือจุดที่น่าทึ่งสุดของวิวัฒนาการมนุษย์ เพราะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ มนุษย์เราไม่ใช่ทั้งสองอย่าง
อ้าว
และในขณะเดียวกันก็เป็นทั้งสองอย่าง หรือที่วิทยาศาสตร์เรียกว่า สัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและเนื้อ หรือ omnivore นั่นเองค่ะ
Omnivore หมายความว่าหลักฐานที่ดูขัดแย้งกันสุดขั้วเมื่อกี้ มันเป็นความจริงทั้งหมดเลยเหรอครับ
ถูกต้องทั้งหมดเลยค่ะ ร่างกายมนุษย์คือผลลัพธ์ชั้นยอดของวิวัฒนาการที่แบบว่าหยิบเอาข้อดีของทั้งสองโลก ระหว่างสัตว์กินพืชกับสัตว์กินเนื้อมายำรวมกันจนมาลงตัวที่สุด
ยำรวมกันเลย
ใช่ค่ะ เรามีฟันเคี้ยวไว้ฉีกเนื้อ แต่ก็มีฟันกรามไว้บดพืช
ครับ
เรามีกระเพาะกรดแรงไว้ย่อยโปรตีนและฆ่าเชื้อโรค แต่ก็มีลำไส้ยาวๆไว้ค่อยๆ ดูดซึมสารอาหารจากพืช
เหมือนเป็นมีดพับสวิสเลย มีเครื่องมือครบทุกอย่างในร่างเดียว ไม่ว่าจะเจออาหารแบบไหนก็พร้อมลุยได้หมด
ใช่ค่ะ และความเจ๋งของมันไม่ได้หยุดแค่นั้น สิ่งที่ทำให้มนุษย์พิเศษกว่า omnivore อื่น ๆ คือสิ่งที่เรียกว่า ความยืดหยุ่นทางชีววิทยา
Biological flexibility.
ค่ะ ร่างกายเรามันปรับตัวเก่งมาก ถ้าช่วงไหนเรากินข้าวกินขนมเยอะ ร่างกายก็จะผลิตเอนไซม์อะไมเลสมาย่อยแป้งเพิ่มขึ้น
อือหือ
แต่ถ้าช่วงไหนไปกินบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างกินเนื้อเยอะๆ ร่างกายก็จะปรับไปเน้นผลิตเอนไซม์สำหรับย่อยโปรตีนมากขึ้นแทน
โอ้โห
มันเหมือนมีซอฟต์แวร์ที่คอยปรับระบบการย่อยให้เข้ากับอาหารที่เรากินอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
นี่มันสุดยอดมาก ความสามารถในการปรับตัวนี่เองสินะ ที่ทำให้มนุษย์เราไปได้ทั่วทุกมุมโลก
ใช่เลยค่ะ
ไม่ว่าจะไปขั้วโลกที่แทบไม่มีพืชให้กิน ต้องล่าสัตว์เป็นหลัก หรือไปอยู่ในป่าดิบชื้นที่เต็มไปด้วยผักผลไม้ เราก็อยู่รอดได้หมด เพราะร่างกายเรามันยืดหยุ่นนี่เอง
ถูกเพ่งเลยค่ะ ความสามารถในการเป็น omnivore ที่ปรับตัวได้ คือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้มนุษย์ประสบความสำเร็จในการเอาชีวิตรอด และขยายเผ่าพันธุ์ไปได้ไกลขนาดนี้
แล้วในโลกของสัตว์มีตัวไหนเองไหมครับ ที่ใช้กลยุทธ์แบบกินไม่เลือกเพื่อความอยู่รอดเหมือนเรา
มีเยอะเลยค่ะ สัตว์ที่เป็น omnivore ที่ปรับตัวเก่งๆ ก็เช่น หมีนี่แหละค่ะ
อ้อหมี
กินทุกอย่างตั้งแต่ปลาแซลมอน น้ำผึ้ง ผลไม้ป่า ไปจนถึงหญ้า หรืออย่างหมูป่า ก็กินตั้งแต่รากไม้ ผลไม้ ไปจนถึงไส้เดือนและสัตว์เล็ก
อ๋อ นึกออกเลย พวกอีกาก็น่าจะใช่
ๆ ใช่ค่ะ
เห็นกินทั้งเมล็ดพืชข้าวของในถังขยะ ไปจนถึงซากสัตว์
ใช่ค่ะ อีกาคือตัวอย่างชั้นดีของ omnivore ที่ประสบความสำเร็จมากในเมือง ซึ่งทั้งหมดนี้มันสะท้อนบทเรียนสำคัญจากวิวัฒนาการที่ว่า สิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง
ครับ
แต่เป็นผู้ที่ยืดหยุ่นที่สุดเนี่ยแหละ คือพวกที่จะอยู่รอดได้ดีที่สุดในระยะยาว
เพราะไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนไปแค่ไหน มันก็ยังมีทางเลือกอื่นเสมอ
ถูกต้องค่ะ
สุดยอดมาก พอได้ฟังแบบนี้แล้ว การเถียงกันว่าเราเป็นสัตว์กินพืชหรือกินเนื้อ มันอาจจะเป็นการตั้งคำถามที่ผิดตั้งแต่แรกเลยก็ได้เนาะ
อืม
คำตอบที่แท้จริงและน่าทึ่งกว่านั้นก็คือ เราคือสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวได้ วิวัฒนาการไม่ได้สร้างเรามาให้เลือกข้าง แต่กลับมอบความสามารถในการปรับตัวให้เป็นของขวัญ ซึ่งอาจเป็นความฉลาดที่สุดที่ธรรมชาติมอบให้เราเลยก็ได้
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ หัวใจของความเป็นมนุษย์ก็คือความสามารถในการปรับตัวนี่แหละ
ครับ และก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดกันเล่น ๆ นะครับ
ค่ะ
ในเมื่อเราเพิ่งค้นพบกันไปว่า จุดแข็งที่สุดที่ทำให้เผ่าพันธุ์เราอยู่รอดมาได้คือ ความสามารถในการปรับตัวกับอาหารที่หลากหลาย แต่ในโลกยุคปัจจุบันที่อาหารมันนี้ให้เลือกกินอย่างสุดโต่งได้ง่ายมาก เราสามารถเลือกกินแต่พืชผักอย่างเดียว หรือกินแต่เนื้อสัตว์อย่างเดียวก็ได้
อืม
เลยอยากชวนคิดต่อว่าการเลือกกินของเราในทุกวันนี้ มันกำลังส่งเสริม หรือกำลังทำลายความสามารถในการปรับตัว ซึ่งเป็นหัวใจของการอยู่รอดของเรากันแน่
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ใครมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ ลองมาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามถามข้ามขอบครับ
ขอบคุณค่ะ
และอย่าลืมว่าช่องเล่าโลกเร้นลับของเรา ยังมีคอนเทนต์สนุกๆ ให้ดูกันตลอด 7 วัน 7 รายการไม่ซ้ำแนวเลย ทั้งเรื่องตำนานลึกลับ จิตวิทยาน่ารู้ พลังใจ ศาสนา เรื่องแปลกๆ รอบโลก วิทยาศาสตร์ แล้วก็ประเด็นชวนคิดแบบนี้อีกเยอะแยะเลยครับ ลองติดตามชมกันได้ทุกวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ